เองทางเหมือนกันก็ไม่ได้ เหมือนนางฟ้ามาเป็นสี เขามาไม่รอเรือที จารีจันยาโสภาสุขาเทพี สมแท้ น้ำใจไป รวมดวงใจ ผู้ หวานคงคือ ข้าบ่ที แล้วที่ดวงใจ เพียงแล้วดวงใจ ลืมกินความหวานรักนานเคยสิ้นลงไป เราจึงร่วมใจ เดียว สบายสบาย ถูกใจก็งกกันไป ขอเพียงความรักและจริงใจ ไม่เคยต้องการอะไร สบายสบาย ไม่ต้อง หากไม่พอใจ ก็คงต้อง หลุดลอยไป แม้เธอ แค่ไป ฉัน ยอมตาย
แล้วก็นั่นแหละเราก็รับแก้ว
สวงใน
มานั่ง
ตกเย็นด้วยลมพลิ้วผ่านชานซึมผิวกาย คืนนั้นเชียงรายมีเธอและฉันร่วมสัมพันธ์ไม่คลาย หนาวเย็นลมยิง เราดี ที่มีจันทร์ฉาย ฉันไหนมาลืมรักเราเคยสร้างริมฝั่งเชียงราย เมื่อคืนเดือนงายนิยายสว่างบาดหัวใจไม่ลืม จากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ ครับสำหรับนักสู้ทุกคนที่มีรอยยิ้ม แต่ทุกทีฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมแพ้มัน
แล้วใจ
แก้วการดาฉันปองเธอผู้เดียว
ดวงใจฉันไม่แหว รักเธอแค่ใจ รักเธอ รักเดียว ดวงผูกพัน รักไว้เพียงเธอ
ฉันและเธอพบกันร่วมสุขสมดังรอ คงเป็น รอยบุญมาหนุนนำ รอยกลาง พี่ไม่ไปไหนอื่นจะขอชื่นรักอย่างนี้
And darling, tell me.
ไปเยี่ยม
Watching
ไปเยี่ยมนั่นน่ะ พี่ชาย ผ่าสมองที่ ศิริราชการุณ ไม่ออกจากบ้าน
ต้นเฟือง
เข้าไป เข้าไปเข้าไป
ก็ ที่ผ่านมานะครับในการทำงานของคณะกรรมการ รุ่นนะครับของวนศาสตร์ 35 ก็ถือว่าประสบความสำเร็จด้วยดีเพราะว่าได้รับความ เมตตาจากเพื่อนๆทุกท่านในการทำงาน ทุกเรื่องเลยนะครับในการสนับสนุนรวมทั้งยังช่วยในทำงานของ KU29 ด้วยที่ทางการกาญจนบุรี เขาบอกว่าเขาอิจฉามากนะครับ ในเรื่องของพวกวนศาสตร์ 35 ที่สามัคคีทำงานอย่างเข้มแข็งแล้วก็ใครมาเป็นประธานรุ่นก็จะช่วยกันอย่างดีเขายังห่วงว่าของวิศวะที่มารับไว้เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า ในปีนี้ นะครับในปีนี้ KU29 เนี่ย มีการใช้จ่ายเงินเยอะ ผมยังโดนฝ่าย ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือแล้วก็ขอให้ทุกท่าน มีความสุขนะครับแข็งแรง นะสุขภาพแข็งแรงสุขกายสุขใจคิดสิ่งใดสมดังใจปรารถนาให้อยู่กันต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะ80 90 ถึง 100 ปียิ่งดีนะครับก็ขอให้เจริญเจริญนะครับขอบคุณมากครับ
บ่ได้แต่หวง เฝ้ามองต้นไม้ ให้อยู่ใจบัว น้องลา เธอ อยู่ ของ
ครับ
ประมาณนั้นแล้วก็ตามเบียร์ไปถึงตู้
ก็พี่แว่นนี่นะพูดง่ายว่าวันแรกที่มาตูมปั๊มเนี่ยเราก็จัดไปเที่ยวเมืองกาญพี่แว่นแกก็
กันน้ำมันไม่มีแรง
ดีหรือเปล่า
ประมาณนั้นแหละ
โอเค ขอบคุณพี่แว่นนะที่ได้
ปีหนึ่งเจอสักครั้งหนึ่ง นะ เพราะผมคุยพี่ตุ๋ยเมื่อกี้บอกว่า ถามพี่ตุ๋ยว่าอายุเท่าไหร่ พี่ตุ๋ยบอก77เรื่องแรกคือไปเยี่ยม แว่นมา
แว่นมา
ผมก็ประกอบ
แว่นคือธรรมรงค์นะธรรมรงค์ครับ
ประธานสรายุทธ อันที่สอง พัฒนาเมฆขำ ผมเนี่ย ไปเจอลูกชายเขา ผมก็เลยโทรไปถามว่าเป็นอะไร บอกผมเป็นลูกชายครับ บอกงั้นเดี๋ยวคุณลุงจะไปทำฟัน ก็เป็นคนไข้เข้ามาเกือบปีแล้วเฮ้ยเมฆเป็นไง บอกเพื่อนไม่มีแรงน้ำหนักลงไป10 กิโล นะถึงใน75แล้ว กำไรแล้ว อยู่ให้ถึง80เป็นก็รักษา บอกว่ามันเหนื่อยไม่ได้ นะ ก็สุดท้ายที่คุยกับเมฆก็คือมีความสุข ไม่ทำให้คนเดือดร้อนนะ แล้วก็มีโอกาสปีละครั้งมาเจอกันได้ร้องเพลงด้วยกันได้ นะครับ ครับก็ไม่มีอะไรก็เล่าให้ฟังสองเรื่องนะครับก็ ในโอกาส ครับขอบคุณครับ ก็ เดี๋ยววันนี้เสร็จงานนะครับ ผมกับสมาชิก5 คน มีรถตู้จะไปร่วมงานสวดของเพื่อนเรา ไปส่งให้แม่ขึ้นสวรรค์นะครับ ถ้าใครว่างก็ไปเพราะว่าตอนนี้มี6ที่ใช่ไหม
ว่างอีก3ที่ครับ
รถนั่งได้9 คนนะ
ครับ
รถนั่งอย่างดีนะครับถ้าใครว่างก็เชิญ70 กว่าคนนะครับ ก็เป็นบุญกุศลที่ได้ช่วยเพื่อนเราได้ไปส่ง ไปสู่สวรรค์
ในวันที่1อ่ะ เมฆ ยังส่งไลน์พิษจะมาทุกครั้งนะในงานแต่งงานของลูกพิษลูกสมยานี่ผมไปเนี่ยพี่ตูนนะพี่นวลอยู่ไหนพี่นวล พี่ตูนจะเป็นประธานให้ฝ่ายเรานะ แล้วก็ประธานฝ่าย ใหญ่คือใครอะ คิดถึงไอ้เมฆ ใครอยากเห็นภาพในอดีตของพี่เมฆนะผมไลน์ไปในกลุ่มของวนผมไลน์ไปในกลุ่มของรุ่นนะอยู่ในอัลบั้มเรียบร้อย
พี่เมฆด้วยใช่ไหม เมฆก็หายแล้วเนี่ย ฮะ
หายไปแล้วเมฆ
คนใครฉีดยาตายเลยไปเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอฮิปปี้หลบนิดนึงอย่าบังไอ้35หน่อย หลบไปทางนี้นิดนึงกับพี่สันเนี่ย พี่แมวมาทางนี้นิด นะใจเย็นนะ เอาละหน่อย โชคมา โชคถ่ายวิดีโออยู่ไม่เป็นไร เอาไลค์หน่อยไลค์หน่อย ไลค์ โอเคนะ
เพราะ ท่านมีความพร้อม แล้วเคยเป็นมาหลายสมัยแล้ว
โอ้ยมันก็รับใช้มาหลายสมัยแล้ว
ใช่ไหม แล้วก็อายุยังน้อย อายุยังน้อย ทำงานได้อีกหลายปี ถ้าท่านเบื่อแล้วบอกผม ถ้าเบื่อแล้วบอกผม ผมจะหาคนเป็นแทนให้
หรือว่าท่านจะเป็นต่อ
เอาได้ผมไม่มีปัญหาหรอก ถ้ายังไม่ตายนะเป็นอยู่แล้ว กลัวมันจะแหม นะครับแล้วก็ถ้าเบื่อแล้ว ก็จะหาคนแทน ถ้าไม่มีคนแทนผมก็จะ
คนที่แล้วเป็นรองอธิบดีคนต่อไปต้องเป็นอธิบดี เอาขอท่านวิจารณ์พูดหน่อยครับ
ก็สวัสดีปีใหม่นะครับสำหรับเพื่อนๆกน35และครอบครัวทุกท่าน ทุกคนที่มา ก็ขอให้มีความสุขนะตลอดปีพ.ศ. 2568 นะฮะเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ แล้วก็ธนสารสมบัติคิดสิ่งใดให้สมปรารถนาจงทุกประการหลายปีแล้วนะ คือนี่ คือผมนะมันก็ชราภาพลงนะสูงวัย การทำงานก็ไม่คล่องตัวเหมือนสมัยที่5-6 สมัยที่ทำหน้าที่มา ตอนนี้ก็อายุมากแล้ว แล้วเนี่ยมันเป็นลักษณะที่ต่อไปเนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่สำคัญทั้งนั้นเลย กิจกรรมที่สำคัญคือสมาชิกรุ่น ที่มีอันเป็นไปแต่ละปีแต่ละปีอย่างเงี้ย เราก็บางทีไม่ได้ไปร่วมงานก็ได้แต่ทำบุญไปทำบุญไป นะ คือวนศาสตร์ 35 ต้องเดินต่อไปได้ แล้วต้องเดินต่อไปได้ ถึงแม้วนศาสตร์ 35 จะเป็นนามธรรมชื่อ แต่ชีวิตของทุกท่านที่สังกัดเนี่ย มีชีวิตลมมีลมหายใจและจิตใจจะลาจะลานะ อย่าด่าแล้วเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยประธานเขาเก่งนะ ไอ้คอมพิวเตอร์แล้วก็ทุกท่านต้องเป็นกำลังใจและต้องให้ความร่วมมือนะ ถ้าท่านไม่ให้ความร่วมมือผมคงไม่ไหว นะท่านก็เหมือนกันต้องช่วยกันให้ความร่วมมือกันครับก็ขอบคุณครับทุกคนขอให้ว่ามีความสุขมากๆตลอดปี 2568 นะครับ 69 70 71 72 ให้อยู่ยาวๆอายุยืนๆนะครับและอย่างหนึ่งก็ปีนี้มาเสงมีมาแม่วอกราคาจอคุณไปเรื่อยๆ อย่างท่านสุนันท์บอกว่าเอ้าคนละ100 ปีให้เต็มที่ท่านเบิ้ม ก็มีรุ่นพี่เราแพ้วดิษเลิศ อายุ 99 แพ้วดิษเลิศรุ่น 13นี่รุ่น 10 รุ่น 35 ต้องมีคนอายุ 99 ปีบ้างนะ นะขอให้มีอายุ 99 ปีเหมือนพี่แพ้ว พี่นิวัฒน์นี่มีพยาบาลอยู่ใกล้ๆอายุยืนแน่ โอเคครับก็ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> คือรับใช้ไม่ใช่รับใช้มาตั้งห้าหกสมัยแล้วนะ แล้วตอนนี้แหมนะพี่สมพรช่วยนะต้องช่วยทำงานพี่สมศักดิ์นะสมศักดิ์ช่วยนะ เพราะพี่สมศักดิ์แกเป็นหัวเรี่ยวหัวแรง <laughs> ท่านวิมลด้วยนะช่วยกันรุ่น35ต้องดำเนินการต่อไปได้ นะฮะ35ชื่อนามธรรมแต่ผู้คนที่อยู่ในรุ่นคือลมหายใจของรุ่น35ครับแค่นั้นครับสวัสดีครับ
ครับก็อยากจะเสริมนิดนะฮะท่านดูคำว่าวรรณศาสตร์นี่นะ อักษรวรรณศาสตร์เนี่ย
ขอบคุณ
สมัยท่าน
ท่านวิชานะ ขอบคุณจริงๆ เพราะ มันไม่มีใครอ่ะ ที่มีความพร้อม ที่จะเป็นท่านจะบอกว่า อย่างที่ว่าวนศาสตร์ 35 ต้องเดินหน้าต่อไปไม่จะหยุดอยู่ไม่ได้เพราะเห็นใจท่านสรายุทธว่าท่านรับมา กี่ปีสรายุทธ5 ปี 10 ปีอ่ะ แล้วแกรับควบด้วยไงควบ KU ด้วย แกเป็นคนที่แบบอดทนมากโดนด่าตลอด โดนด่าตลอดแต่แกก็ไม่ได้นะ แกใจเย็นเพราะ
รักนี้จากดวงใจ จะไม่ขอรักใครที่ไหนอีกเลย หวังเป็นคู่ชีพเชยใจฉันไม่เคย รักใครเหมือนเธอ อะไร เป็นดวงใจ ฉัน จะเป็นจะตายก็ไม่ยอมให้ใคร แม้ใครชิงแย่งไป ฉันยอมตายเอ่ย
อยากบอกให้รู้ ยังมีผู้ชายคนหนึ่ง ความคิดถึง มาคอยพูดจาที่ใจ มาคอยซ่อมเสริม เมื่อยามที่เธอหวั่นไหว มีกำลังใจ ให้ไว้เป็นทุนใจเธอ
ถ้าหากเธอตายพี่ขอกลั้นใจตายตามเธอ ไหนอื่นจะถูกเพราะชื่นรักอย่างนี้
วินนา อายเข้าบ้างสิพี่
จูบพักรักสักทีไว้เป็นสักขีแม่ปี เชิญนะ เชิญคู่ต่อไป
แล้วก็ เรารอว่าวันนั้นมาถึงเราจะเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ทุกคนรับปากไหมครับ รับปากนะครับทุกคนรับปากเราต้องเจอกันอีกครับขอบคุณครับ
สัญญาวันใหม่ พวกเราแจ่มใสเหมือนนกที่ออกจากรัง ต่างคนรับปากต่างคือความหวัง และชีพเรายังฝังวิญญาณนานไป คือเธอนานกกามันป่า แผ่นดินกว้างขวางทั้งคนละมือละไม้ ขอกินของมี จะโลหรือไทยสักเรือหัวได้ให้เจ้าเราทำดี เรือผ่านริ้วคือเพราะแรงลมเป่าที่ไทยพวกเราเขาคงจะเดินเหมือนนี้ถ้าไปไหนเล่าเขาข้าโลกีเขาเอาเวจีหามีใครเหมือนมัน โลกจะบอกก็น้ำตายามเศร้า แต่กัน เราเศร้าจิตใจฉัน บารมีน้ำใจ ใสแจ่มทุกวัน วัดป่าไม้นั้น เมื่อปาลันมาจี ขอให้มีความสุขทุกคนนะครับ ปีใหม่นี้ขอให้เฮงๆรวยๆ ขอบคุณครับ